สวัสดีค่ะ เรามาพาเข้าครัวทำต้มข่าอร่อยๆกันค่ะ
วัตถุดิบก็จะมีอันนี้เนื้อไก่ค่ะเราหั่นสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาส่วนไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆตามชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดค่ะ เห็ดใช้วันนี้เราใช้เป็นเห็ดนางรมนะคะ หรือเห็ดอะไรแล้วแต่เพื่อนตามชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ อันนี้เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีหอมใหญ่ แล้วนี้เราใส่แครอท แล้วก็กะทินะคะ แล้วก็น้ำมะนาวพริกขี้หนูค่ะ เราสับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ค่ะวัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปทำการทำต้มข่ากันเลยค่ะ
หลังจากที่เราตั้งหม้อนะคะ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเนื้อไก่ เราจะใส่เปลี่ยนเป็นเนื้ออะไรก็ได้นะคะ เนื้อหมูหรือว่าเนื้อปลาเนื้อกุ้งก็ได้นะคะ เราก็จะรอให้เขาเดือดสักหน่อยนะคะ เราก็จะใส่แครอทลงไปเลยค่ะ แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเดือดนะคะ ตอนนี้ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้ต้มข่าเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ถ้ามีฟองอยู่ข้างหน้าเราก็ซ้อนตักฟองออกก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ ตอนนี้ไก่เราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ
เราจะมาปรุงรสชาตินะคะ เราจะใส่รสดีลงไปค่ะ
มาเราก็จะใส่ปรุงรสชาตินะคะ จะใส่รสดีลงไปค่ะ
ตามด้วย เกลือ
แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ รสชาตินี่ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ เราจะใส่เกลือแทนน้ำปลานะคะ เพราะว่า เผื่อฝรั่งเขาจะไม่ชอบน้ำปลานะคะ เราก็จะใส่เป็นเกลือแทนนะคะ
แล้วเราก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้รสชาติที่ต้องการแล้วเราก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ
ปริมาณนี่ตามชอบเลยนะคะ
ปริมาณนี่ตามชอบเลยนะคะชอบมากชอบน้อยก็ตามชอบเลยนะคะปริมาณไม่ตายตัวนะคะไม่คงที่นะคะก็
เราจะยังไม่ใส่น้ำเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปก็จะได้ปริมาณเยอะเลยนะคะ
ตามชอบเลยค่ะ
กดให้จม
เดี๋ยวเราก็จะรอให้เห็ดเขายุบตัวลงหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กะทิกล่องลงไปนะคะ เราใช้ประมาณ 1 กล่องเล็กนะคะ
แล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ
รสชาติเขาก็จะเข้มข้น
เห็นไหมคะน้ำ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ
ตอนนี้ฟองก็เริ่มผุบๆนิดหน่อยแล้วนะคะเราก็จะใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะใครชอบเผ็ดเราก็ใส่เพิ่มลงไปได้นะคะถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดปริมาณของพริกลงได้นะคะ เอาตามชอบเลยค่ะ เราใส่กะทิที่หลัง ดูความเข้มข้นของน้ำนะคะก็จะแบบหอมแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ต้มข่าเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะส่งกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หน้าตาอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ก็สุดท้ายเราก็จะใส่ มะเขือเทศที่เราเตรียมมาไว้นะคะแล้วก็ต้นหอมผักชีหรือว่าใบขึ้นช่ายที่เราเตรียมมาไว้นะคะเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะเราก็ใส่ลงไปค่ะแล้วก็ มะเขือเทศนะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ จะปิดเตาแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมปิดเตาแล้วเราก็จะใส่ น้ำมะนาวลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปตักใส่ถ้วยพร้อมทานกันเลยนะคะ
ค่ะ ไปแล้วค่ะต้มข่าไก่ค่ะ